สวัสดีค่ะดูดวงชาวราศีมังกรนะคะที่เดือนเมษายน 68 นี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่าอายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วเดือนนี้จะมีของความว่าของอารมณ์ที่ค่อนข้าง อยากไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางวันก็ทำงานดีไปเรื่อยๆนะคะบางวันก็รู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันสวิงขึ้นๆลงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะจริงๆแล้วเรื่องงานก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ดูเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการไปได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเรียกว่าเดือนนี้อาจจะเป็นศรีธนญชัยค่ะในการที่คิดที่จะบริหารจัดการการเงินเดือนนี้นะคะที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เรื่องของความรัก ความรักเดือนนี้ ดูแล้วก็ ท่านที่คบกันมานานๆนะคะเดือนนี้ ก็เรียกว่ามันก็อยู่กันไปอย่างนั้นนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่ จะหวานแหววอะไรมากไปกว่านี้นะคะก็เฉยๆกันไปจืดชืดกันไปอะค่ะ ท่านที่ยังโสดอยู่นะคะดูแล้วก็ ท่านจะพบคนที่ถูกใจอะค่ะเหมือนกับว่าอายุมากกว่าด้วยเนาะทีนี้ก็เดือนนี้ คิดว่าคนนี้เป็นยังไงคิดว่าคนนี้ดีเหมือนกันนะคะใช้ได้เหมือนกันก็ดูกันไปนานๆนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์